สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตัวนี้เป็นรอกมือสองครับเป็นของ Daiwa Tournament Z 5000 IT นะครับผมอ่านตามนี้นะครับ ก็เป็นรอกทัวร์นาเมนต์ครับเป็นรอกที่หลายๆคน ตามหาอยู่นะ ก็สภาพตามที่เห็นเลยครับมีริ้วรอย รอยถลอกรอย การใช้งานมาจากเจ้าของเดิมครับ นี่ครับผลิต Make in Japan ปั๊มชัดเจนครับ ก็มีสปูลสำรองให้ด้วยนะครับ ก็จะได้ไป ทั้งสปูลสำรองแล้วก็ตัวรอกเลยครับ ก็สภาพใช้งานได้ตามปกติครับขนาดก็สปูลเป็นโลหะครับ body น่าจะเป็นกาไฟครับน้ำหนักเบา ขนาดประมาณเบอร์ 5,000 ครับ 5,000 6,000 ครับไม่เกิน 6,000 นะ แล้วก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 5,000 ตามนี้ก็ตามที่เห็นนะครับตรงนี้มีรอย แตกรอยอะไรอยู่นะ แต่ก็ใช้งานได้ปกติครับ หมุนเดินหน้าเงียบประมาณนี้ครับ หมุนลื่นครับการกลับทำ เดี๋ยว หมุนเดินหน้ามีเสียงนะ หมุนเดินหน้ามีเสียงประมาณนี้ครับ การกลับทำงานปกติ หมุนเดินหน้าถอยหลังได้ครับ สปริงหน้ารอกแข็งแรงเด้งดีครับเปิดปิดได้ คลิกเสียงดังดีครับส่วนเบรกก็แน่นอยู่แน่นอนนะก็บอกรุ่นนี้ระบบเบรกดีมาก อย่าดูฝา นี่ครับฝาเป็นแบบนี้นะ สปูลขอบหนาครับกลมสวย แกนใหญ่2ชั้นครับ ก็ใครสนใจตัวนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดในเพจได้เลยครับมีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่ครับสนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ